สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีพิจิก มีเกณฑ์ครับ จะได้โชคใหญ่จากดวงอุดมเกณฑ์ ชัดเจนจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่ง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาเดือนกันยายน ชาวลัคนาราศีพิจิก นอกจากจะได้อุดมเกณฑ์แล้ว ยังได้รูปดวงพิเศษ รูปดวงพิเศษก็คือได้รูปดวงจตุสไดเกณฑ์ครับ นี่จตุสไดคืออะไร จตุแปลว่าสี่ สไดก็คือสดม ก็คือสี่ช่องสี่เสาหลักของชีวิต มีดาวสถิตอยู่ หรือบางทีก็เรียกว่าดวงสี่ธาตุ ลัคนาพิจิกนั้นเป็นลัคนาราศีธาตุน้ำนะครับ น้ำใช่ไหมนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นธาตุลมราศีกุมมีราหูและเสาสถิตอยู่ นับไปอีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลัคนาราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินนะ น้ำลมดิน นับไปอีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ธาตุไฟมีราศีสิงห์ราศีสิงห์ธาตุไฟมีดาวศุกร์สถิตอยู่ เนี่ยดวงก็เรียกว่าดวงจัตุสไดคือสี่ธาตุ ภพที่หนึ่งของดวงชะตาคือภพตนุตัวตน ภพที่สี่ของดวงชะตาเขาเรียกว่าภพพันธุคือหลักทรัพย์ ภพที่เจ็ดของดวงชะตาคือปัตตนิคู่ครอง และภพที่สิบของดวงชะตาคือภพกรรมะการงาน ตัวตนหลักทรัพย์ คู่และงาน สี่อย่างสมบูรณ์นี่เขาเรียกว่าดวงมันมั่นคงในเรื่องของสี่เสาหลักของชีวิตครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทีละดวงทีละดาวจะได้เข้าใจกัน เริ่มที่ดวงแรกดาวพุธครับ ยกวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดีมาสวย เพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าบ้านตัวเองครับ เมื่อเข้าบ้านตัวเองก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคง ก็แปลว่าโชคลาภมั่นคง นอกจากจะเป็นเกษตราธิบดีแล้วยังเป็นมหาอุดที่แปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่อีก แปลว่าโชคลาภเป็นไง เยอะ ดูดี ชัดเจน ดาวเกษตรเสด็จออกซึ่งพื้นฐาน ว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมอง ดาวอุดแสดงวาสนาพาส่งเสียช่วยคลอเคลียผลักไสให้ถึงหมาย อะไรถึงหมายโชคลาภความสำเร็จมั่นคงและเยอะสูงส่งนี่ดาวพุธเป็นไงมาสวยมาดีมาแรง พุธคือการติดต่อเจรจาฉะนั้นคุณจะได้รับความสำเร็จจากการติดต่อเจรจาจากเรื่องเก่าๆจากทางไกลและต่างประเทศ เพราะอะไรเพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยมรณะนี่แปลว่าต่างประเทศก็ได้ หรือท่านจะได้รับโชคลาภจากมรดกตกทอด มรดกนั้น อาจจะเป็นมรดกของ บ้านเรือนบรรพบุรุษ ครอบครัวหรือ มรดกจากเรื่องงาน หัวหน้าออกไปเกษียณออกไปเราก็รับมรดกก็คือตำแหน่งหน้าที่การงานนั้น ก็คือมีเกณฑ์ความเจริญรุ่งเรืองครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวการงานก็เข้มแข็ง เป็นเกษตร ดาวพฤหัสบดีอยู่มรณะเนี่ยก็มีเกณฑ์ครับการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะครับ แล้วก็รวมทั้งเรื่องการต่างประเทศด้วยนะได้ข่าวดีได้โชคลาภจากต่างประเทศได้โชคลาภจากมรดก เนี่ยชัดเจน อ่าถัดไป ดาวพระอังคารครับดาวพระอังคารโคจรจากราศี กันย์ เข้าสู่ราศีตุลภพวินาศ อ้าว วินาศก็ไม่ดีสิแล้วดาวอังคารอยู่ในราศีตุลนั้นเป็นประซะด้วย อ่ะ เดี๋ยวทีนี้จะทำให้ดี ดาวอังคารเป็นประดาวอังคารนั้นเป็นตัวแทนของความกล้าแข็งขยัน เมื่อกล้าแข็งขยันแล้วเป็นไง เมื่อเป็นประก็แปลว่า ประแปลว่าประ ประแปลว่าปราศจาก ก็คือไม่ขยัน ไม่กล้าไม่แข็งเออ ใจเย็นๆที่มันไม่กล้าไม่แข็งเพราะอะไรเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรราศีเมษและเป็นดาวเกษตรเจ้าเรือนราศีพิจิกก็คือดาวอังคารเนี่ยคือดาวประจำตัวของท่านเลย นะครับ ดาวอังคารเป็นดาว ราศีเมษเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริแปลว่าอุปสรรคปัญหา คือชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นคนที่ต้องต่อสู้อุปสรรคปัญหาเป็นคนแก้ปัญหาเก่งเพราะดาวประจำตัวกับดาวอริเป็นดาวดวงเดียวกันอริไม่ได้แปลว่าศัตรูนะ อริ แปลว่าอุปสรรคปัญหาการแก้ไขการแข่งขันการต่อสู้งั้นคนลัคนาราศีพิจิกเป็นคนที่ชอบแข่งขันต่อสู้ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่คนพาลท้าตีท้าต่อย เป็นพวกเงียบๆซุ่มๆ เผลอเมื่อไหร่ก็ยับ <laughs> ใช่ไหมเผลอเมื่อไหร่ก็เอาตาย นี่พิจิกเป็นอย่างนี้ นะไม่ใช่รอบกัดนะ แต่หมายถึงว่าเป็นลักษณะของแบบคนที่แบบเอ้ยนิ่งๆเฉยๆไม่มีอะไร แต่พอแบบถึงเวลา จะต้องสู้ต้องอะไรขึ้นมาทีก็คือ รู้หมดแล้ว มึงมีจุดอ่อนตรงไหนกูรู้หมดแล้ว กูแทงเข้าไปทีเดียวเรียบร้อยเลย นี่พิจิกเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ใช่แบบไปมึงมาพาโวยกลางปีกกลางแขนท้าทายเฮ้ยมาดิมาดิไม่ใช่อย่างนั้นไงใช่ไหม งั้นดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนอริอริวินาศก็แปลว่าอะไร อริหมดไป เห็นไหม หนึ่งนะนะข้อสอง ดาวอังคารอยู่ที่บ้านตัวเองเนี่ยเป็นเกษตรเมื่อมาอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกับเราไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่น ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามตัวเองอ่ะ เข้าใจไหมเหมือนเราอยู่โรงเรียนเนี่ย แล้วต้องเดินไปรับ สาวอีกโรงเรียนนึงอ่ะ เข้าใจไหมเสี่ยงไหมเออโรงเรียนคู่อริเลยเนี่ยเข้าใจไหมโอ้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อังคารเนี่ยคืออยู่ราศีเมษเป็นเกษตรมีความมั่นคงแข็งแรงเป็นเจ้าของเมื่อมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของ แต่ พอมันเป็นประแปลว่าอะไร กล้าแข็งขยันมันลดลงถูกไหมไม่ต้องกล้าไม่ต้องแข็งไม่ต้องขยัน ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าสบายไง ก็ไม่ต้องเหนื่อยไง ที่ไม่เหนื่อยเพราะอะไรหนึ่ง อ่ะอริวินาศแปลว่าอุปสรรคหมดไปไม่เหนื่อยแล้วหนึ่งสอง ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมครับ ราศีตุลเป็นราศีแม่ธาตุลม เมื่อดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้ อยู่ถูกธาตุ อยู่บ้านตัวเอง มีอำนาจเข้มแข็งเป็นเจ้าของ แต่อยู่แบบนี้ไปอยู่ถูกธาตุแปลว่าอะไรไปพักผ่อนไง ไปอยู่รีสอร์ท ต้องทำอาหารเองไหมต้องหากับข้าวกับปลากินเองไหมไม่ต้องมีมาเสิร์ฟ มีบุฟเฟ่ ห้องหับสะอาดสะอ้านสะดวกสบายไม่ต้องซักเองไม่ต้องทำอะไรเอง นอนเล่นพักผ่อนอย่างเดียววิวทะเลสามร้อยหกสิบองศา <laughs> นี่ เนี่ยอังคารอยู่ตรงนี้มันสบาย สอง อยู่บ้านดาวศุกร์อ่ะสามด้วยดิเพราะว่าอริวินาศมันดีแล้วหนึ่งสองเป็นประ ประก็แปลว่าสบายไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องกล้าไม่ต้องแข็งไม่ต้องขยันอยู่แบบสบายๆเพราะมันเป็นภพวินาศด้วยไงใช่ไหม และสองก็คืออยู่ถูกธาตุสบายแล้วนะสาม อยู่บ้านดาวศุกร์ดาวคู่มิตร แล้วดาวศุกร์ก็อยู่ภพสุภาด้วยสบายครับสวยงาม สี่ อันนี้แหละที่สุด ตามกฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์นั้นชาวลัคนาราศีพิจิกจัดอยู่ในประเภทกีตะราศี กีตะราศีเป็นยังไงราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นแมลง กีตะคืออสุริน ทั้งภูมิน สหัสพัน ปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ อุดมแปลว่าสมบูรณ์เห็นไหม ฉะนั้นดาวอังคารเข้าสู่จุดนี้ อุดมสมบูรณ์ ก็เนี่ยถูกต้องเลยสะดวกสบาย ทำไมเขาจัดให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวประจำตัวตกภพวินาศเนี่ย มันเป็นอุดมเกณฑ์นะคือมันดีมันสมบูรณ์มันสะดวกสบายล่ะเพราะหนึ่งมันเป็นดาวเจ้าเรือนอริไงมันตกวินาศมันก็ดีแล้วสองเป็นประ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องยากสะดวกสบาย สามอยู่บ้านดาวศุกร์ นี่แหละ มันเลยเป็นที่มาที่ครูบาอาจารย์เขาวางไว้ว่าเฮ้ยแบบเนี้ยดีเขาถึงกำหนดไว้เลยว่าเป็นอุดมเกณฑ์ เกณฑ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วยังมีกระแสของดาวพฤหัสดาวราหูราหูเนี่ยเป็นคู่ธาตุพฤหัสเนี่ยเป็นคู่สมพลเนี่ยส่งพลังถึง ใช่ไหมอาจจะมีดาวเสาร์เนี่ยที่มาลดทอนหน่อยเพราะว่าเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ ที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ห้ำหั่นหน่อยนึงแต่ดาวอังคารอยู่ตรงนี้มันปลอดภัยแล้ว เนาะ เป็นอุดมเกณฑ์ก็ชัดเจนดูดี ได้โชคลาภได้ความสำเร็จได้ความอุดมสมบูรณ์แบบคาดไม่ถึงเนี่ยวินาศแปลว่าคาดไม่ถึงด้วย เห็นไหม ถัดไปมีอะไรมาช่วยอีกดาวพระเกตโอ้โหเล็งลัคนา สายมูต้องมาแล้วดาวเกตดาวแห่งจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งลัคนาครับ แล้วดาวศุกร์ที่ดาวเจ้าเรือนที่อยู่เนี่ยเป็นไง อยู่ในภพสุภะแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองแปลว่าแบบความเป็นมงคลน่ะ แสดงว่าช่วงนี้คุณก็ต้องพบกับสิ่งดีๆในการ อันนี้ไม่ได้บอกให้งมงายนะ แต่แบบเออจังหวะมีงานมี ไปไหว้พระขอพร ไหว้เทพศาลเจ้าอะไรทั้งหลายเนี่ย เรียกว่ามูแล้วมันมีโอกาสปังอ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ และคุณจะได้สัมผัสด้วย อารมณ์แบบพอไปไปไป บูชาไปอะไรแล้วไปไหว้แล้วมันมันมีอาการขนลุกของชันอ่ะมันจะมีอาการนั้นเพราะว่าดาวเกตเนี่ยเล็งลักแล้วมันเนี่ยอยู่กับมฤตยูอยู่กับจันทร์ด้วยถึงตัวถึงใจอ่ะ มันจะมีอาการเข้าใจไหมยิ่งใครที่มีความเชื่อความศรัทธาแนวแนวนี้อยู่แล้วเนี่ย มันจะยิ่งชัดเลย ส่วนใครที่แบบเอ้ยอาจจะไม่ได้ สนใจเรื่องพวกนี้อาจจะแบบเอ้ย สู้ชีวิตเองไม่สนใจเรื่องใครจะมาช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นจะมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็อาจจะมีความรู้สึกแบบเออแปลกๆไหว้แล้วดี ไหว้แล้วสบายใจ หรือขอพรบนบานศาลกล่าวอะไรมันก็สำเร็จอะไรลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องพวกนี้ คือดีอะครับ นะอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาเราว่ามันมันเราอินมากแค่ไหน ใช่ไหม แต่มันเกิดมันจะต้องเกิดเหตุดีเกิดเหตุความเป็นมงคล เพราะอะไรเพราะเนี่ยดาวเจ้าเรือนเขาอยู่ภพสุภะ เนาะ สำหรับใครที่แบบสายมูเต็มตัวนะโอ้โห เจ้ามีลงอ่ะ <laughs> มีแบบขนลุกขนชันกันบ้างแหละนะ แต่แต่ไปในทางที่ดีนะไม่ใช่แบบเพี้ยนเพี้ยนอะไรอย่างนี้นะโอเคนะ เออดีครับก็คือ ไหว้พระทำบุญ ไหว้เจ้าไหว้เทพอะไรนี่ก็ เพื่อความสบายใจ บางคนมันก็ไหว้ตามเทรนใช่ไหมเออก็ไม่ผิด นะทำแล้วสบายใจ นะทำบุญทำทานอะไรเงี้ยครับถึงแม้ช่วงนี้จะมีดราม่งดราม่าเรื่องการทำบุญอะไรก็ตามนะเราทำไปแล้วการบริจาคทานก็คือการเสียสละให้เรารู้สึกไม่ตระหนี่ถี่เหนียว แค่นั้นเอง แต่ทำแล้วใครจะได้รับผลดีผลอะไรเนี่ย มันก็แล้วแต่บุคคลครับ ถัดมาดาวศุกร์ไปแล้วสิบหกกันยาเข้าสู่ภพการงานเห็นไหม ดาวศุกร์คือดาวคู่ดาววินาศเข้าเรือนการงานอันนี้ดีครับเพราะได้ตำแหน่งดีอยู่ร่วมกับอาทิตย์ คู่สมพลเลยเห็นไหมดาวการงานก็ยังมีความมั่นคง ก็ อาจจะได้คู่ มาช่วยเรื่องงาน แบบคาดไม่ถึงเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศใช่ไหม อ่ามีคนมาช่วยงานหรือมีคนมามาเสริมมาเติมมาแต่งอะไรเงี้ยก็คือมีคู่มาช่วยงานเพราะดาวคู่เข้าเรือนการงาน เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแต่ก็ถือว่าดีคือดาวดีเข้าเรือนดีนะจ๊ะ อ่าก็ได้ตำแหน่งสวย ถัดมาครับดาวอาทิตย์ทีนี้แหละชัดเจนเลยเพราะดาวศุกร์เข้าเรือนอาทิตย์ปุ๊บดาวอาทิตย์เข้าเรือน ดาวพุธภพลาภะ กัมมะลาภะแปลว่าการงานสำเร็จเห็นไหม กัมมะลาภะการงานสำเร็จ และดาวการดาวโชคลาภ ดาวแห่งความสำเร็จเป็นไง อยู่ด้วยเนี่ยคู่บริหารจัดการเลยอาทิตย์กับพุธเนี่ย ชัดเจนดูดีดวงดีครับชาวลัคนาราศีพิจิก โอเคเลย เดี๋ยวผมจะยับยับไปที่เสาราหูด้วยนะ เนี่ยกัมมะลาภะทายอย่างเดียวเลยประสบผลสำเร็จ ในเรื่องงาน สุดท้าย ดาวพุธเข้าเรือนวินาศไม่ต้องอกตกอกตกใจอะไร เพราะดาวอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยมันเรียงตัวกันและไม่ได้เรียงแบบธรรมดามันเรียงตัวกันแบบปริวัติเกษตร ฟังดีๆ ตั้งใจฟัง เกมจับผิด ดาวพุธเข้าบ้านใคร เข้าบ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์เข้าบ้านใครเข้าบ้านดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เข้าบ้านใครเข้าบ้านดาวพุธเห็นไหม มันสลับขั้วกันสามต่อ เราเรียกว่าปริวัติเกษตรครับ ปริวัติก็คือหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง เกษตรก็คือความมั่นคง หมุนก็คือมั่วจนจนได้ได้ดีอ่ะก็ได้ไหมหมุนจนได้ดีอ่ะปริวัติเกษตรอ่ะ เนี่ยพุธอยู่บ้านศุกร์ศุกร์อยู่บ้านอาทิตย์อาทิตย์อยู่บ้านพุธ เท่ากับสามเรือนนี้เป็นเกษตรทั้งหมดคือมีความมั่นคงทั้งหมดการงานโชคลาภความสำเร็จแล้วก็คาดไม่ถึง เพราะมีดาวประจำตัวของท่านไปอยู่ด้วยเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย นะ แล้วดาวอาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกันเนี่ย อันนี้ในทางโหราศาสตร์เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นเกร็ดเคล็ดลับ ไม่ได้อยู่ใน มาตรฐานตำรับตำรานะแต่พอเราจับในเรื่องของดาราศาสตร์เข้ามาช่วยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ตำแหน่งเรียงตัวกันเนี่ยดี อาทิตย์พุธศุกร์เพราะอะไรดาวอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาล ดาวที่อยู่ถัดจากดวงอาทิตย์ไปก็คือดาวพุธ ดาวที่อยู่ถัดจากดาวพุธไปก็เป็นดาวศุกร์ฉะนั้นดาวพุธก็หมุนวนรอบดวงอาทิตย์ดาวศุกร์ก็หมุนวนรอบดวงอาทิตย์ วงกว้างออกไป ฉะนั้นดาวพุธเนี่ยจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ได้แค่หนึ่ง สองเท่านั้น ก็คืออยู่หน้าอยู่หลังเท่านั้นแต่ดาวศุกร์สามารถอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไป ถึงสามได้เพราะว่าวงโคจรมันกว้างกว่า ฉะนั้นดาวอาทิตย์ส่องแสงชิ่งไปที่ดาวพุธ ส่องแสงชิ่งไปที่ดาวศุกร์ ลักษณะอย่างเงี้ยคือดาวพุธกับดาว ศุกร์เนี่ย โคจรอยู่ในมุม ฉากมุมแบบมุมเหลื่อมๆกับดวงอาทิตย์ แล้วดาวที่อยู่ถัดจากดาวศุกร์ไปก็คือโลกมนุษย์ และใครอยู่บนโลก ใครที่ได้รับแสง ตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าถือว่าเป็นตำแหน่งดวงดาวที่ส่งผลในดวงชะตาแล้ว แต่ถ้ามันมีแสง ส่งกระทบลงมาถึงด้วยเนี่ย มันยิ่งเป็นรูปธรรมไง คือเราเอาเรื่องดาราศาสตร์เข้ามาเสริมโหราศาสตร์ เข้าใจไหม คือดาราโหราศาสตร์ก็คือดาราศาสตร์ แต่ศึกษาแนวทางต่างกัน โหราศาสตร์ศึกษาดวงดาวเพื่อ การเอาชีวิตรอด ก็คือแค่ดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนี่ยก็ถือว่าสมัยโบราณเนี่ยก็ถือว่าการเอาชีวิตรอดแล้ว สมัยก่อนอยู่ถ้ำออกป่าล่าสัตว์ คุณไม่รู้เวลาพระอาทิตย์ตกเนี่ย โดน สัตว์ร้ายจับกินหมดอ่ะถูกไหม มันก็ต้องกะเวลาพระอาทิตย์ขึ้นออกหากินพระอาทิตย์ตกรีบกลับถ้ำ นับวันนับเดือนนับปี ฤดูกาลนี้ อากาศเป็นยังไง แสงเป็นยังไงเนี่ยเราศึกษาจากโลกไงโหราศาสตร์คือศึกษาดวงดาวจากโลกจากจุดที่เราอยู่คือโลกมนุษย์ แต่ดาราศาสตร์สามารถคำนวณไปได้ถึงตัวจักรวาลที่แท้จริงว่าเป็นยังไง ก็คือเอามาเสริมกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าดาราศาสตร์โบราณ เนี่ยแสงที่มันส่องมากระทบถึงโลกเนี่ย มันมีผลเลยพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกใช่ไหมแสงจากดวงอาทิตย์และแสงที่มันชิ่งผ่านดาวพุธดาวพุธไม่มีแสงในตัวเองแต่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ก็สะท้อนแสงออกมาดาวศุกร์ไม่มีแสงในตัวเองก็โดนแสงจากดวงอาทิตย์สะท้อนแสงออกมาสะท้อนไปไหนสะท้อนมาโลกต่อ เขาเรียกว่าแสงดาวรังสีดาวที่ส่งผลกระทบ เนี่ยก็ถือว่าดีต่อให้มันเรียงกันในภพ อริมรณะวินาศอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันเรียงตัวกันเนี่ยมันส่งผลมาถึงเรา มันส่งผลมาถึงโลกมนุษย์แล้ว ทุกลัคนาราศีอยู่ในโลกมนุษย์หมดได้รับผลหมดครับ ดูดีครับ อ่ะไปดูเสาราหูสักนิดหนึ่ง ผิว่าจะดูโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูต้ององค์พระเสาลา พระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง เห็นไหมเสาเล็งอสุราท่านว่าไว้จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ เนี่ยเสาราหูต้องกันได้โชคแล้ว โชคเรื่องอะไรหลักทรัพย์ไงเนี่ยภพที่สี่ของดวงชะตา และมีราหูซึ่งเป็นอุดมเกณฑ์เช่นเดียวกับอังคารอยู่ด้วย ใช่ไหมและตีโกนถึงกันด้วยเป็นคู่ธาตุลม เนี่ยดูดีเลย และอาทิตย์สุริยาต้องครูเป็นคู่คงอันนี้ถือว่าต้องกันแต่ต้องแบบไม่ไม่เต็มร้อยต้องแบบแฝงเรือนเกษตร ก็คืออาทิตย์อยู่บ้านดาวพุธพฤหัสก็อยู่บ้านดาวพุธเช่นเดียวกันไง ถึงกันครับ ถึงกัน แล้วถึงเราไหมถึงสิเพราะดาวพุธอยู่กับดาวอังคารดาวประจำตัวคุณไง เนี่ยมีเมื่อก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภและมีโชคเรื่องอะไรอันแรกๆชัวร์ๆเลยอะ เรื่องหลักทรัพย์เรื่องความมั่นคงครับ พอใจยังพิจิกแม่เดือนนี้ ดาวสู่จุดดีตกภพวินาศก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเห็นไหมสวยๆสบายๆนะจ๊ะ นะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกขอให้โชคดีครับ และถ้าชอบสนใจในเรื่องโหราศาสตร์อยากศึกษา อยากเรียนตอนนี้เปิดคอร์สสอนออนไลน์อยู่ครับวิชาโหราศาสตร์ไทยฉบับสมบูรณ์เบื้องต้นและพยากรณ์สไตล์ปังสิบทิศเรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดไปเต็มระบบ เรียนทุกวันอาทิตย์เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับสอนสดออนไลน์สัปดาห์ละครั้งผ่าน Google Meet นะ ครั้งละสามชั่วโมงนะครับ Google Meet ง่ายเดี๋ยวผมสร้างคนสมัครเรียนผมสร้างกลุ่ม ไลน์ แล้วก็ส่งลิงก์ Google Meet กดเข้าไปก็ออนไลน์เรียนกันได้เลยนะครับ มีภาพให้มีไฟล์การสอน นะครับและบันทึกการสอนเป็นวิดีโอย้อนหลัง หลักสูตรแปดเดือนนะครับเริ่มวันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดกันยายนนี้แล้วนะรีบมาสมัครเหลือเวลาอีก สัปดาห์เดียวเนาะ ใครสนใจก็ เข้ามาถามไถ่ได้ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเพราะว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ย เรทหกเดือนนะแต่อันนี้เราเรียนกันแปดเดือน นะก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเพราะเรียนจากศูนย์ ใครที่บอกกลัวเรียนไม่ได้เพราะไม่มีความรู้เลยไม่มีพื้นฐานเลยมาเลยคอร์สเนี้ยเฉพาะคุณและเรียนยาวไปจนถึงทำนายดวงได้ นะครับ ติดต่อที่ ไลน์ แอดโหราเก้าหนึ่งห้านะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยมีตัวอย่างการสอนถ้าใครยัง ดูว่าเอ้ยเรียนแล้วจะทายได้ไหมมีตัวอย่างนักเรียนที่เรียนในชั้นเรียนเลย นะครับเราสอนกันแบบเอาดวงปริศนาขึ้นและให้ทายกันเลย นะครับ ดูที่ว่าเนี่ยเขาทายกันได้ไหมนะครับมีตัวอย่างการสอนขึ้นนะครับ อ่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับคลิปนี้ ขอให้โชคดีเฮงปังรวยคำทำนายดีๆขอให้เกิดขึ้นในเร็ววันครับสวัสดีครับ